มีเงิน สิบ บาทก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ วันนี้นะคะน้องอายนะคะมาแนะนำรถ Nissan March ค่ะ พนักงานเงินเดือน หมื่นสองพัน นะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้ทั้ง ห้า คันค่ะ เรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้ Nissan March นะคะมาพร้อมกับหน้าโฉมใหม่นะคะ มีไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี ค่ะ คันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะ พนักงานเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกรถได้สบายๆเลย คันนี้ออกรถไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้า ออกรถพร้อมใช้งานมาพร้อมกับยางใหม่แม็กใหม่ ก่อนออกรถเราฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ สีเคลือบสีค่ะ น้องมาสีเขียวจี้จ้าดคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พนักงาน หมื่นสองพัน ออกได้สบายๆค่ะน้องมาสีแดงคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทสำหรับลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกรถคนเดียวได้สบายๆค่ะ ตอนนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกพื้นที่นะคะ ลูกค้า หากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะ คันนี้ผ่อนสบายๆราคาสบายกระเป๋าผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองค่ะ น้องมานะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับโฉมใหม่เหมือนกัน ยางใหม่ แม็กแต่งซิ่งทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะลูกค้า คันนี้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าออนไลน์ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองค่ะ คันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ วันนี้สีดำนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนอยู่ประมาณ สามสี่พัน เองค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นโฉมเก่านะ มีไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับยางใหม่แม็กแต่งซิ่งค่ะสำหรับใครกำลังมองหานะคะ ออกรถ สิบ บาท หรือพนักงานเงินเดือนหมื่นต้นๆนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ Nissan March ทุกคันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาทเท่านั้น หากลูกค้ากำลังมองหารีบๆเข้ามาเลย ตอนนี้มีโปรออกรถ สิบ บาทสำหรับลูกค้าประวัติการผ่อนดีออกรถเพียง สิบ บาทเท่านั้นค่ะ และรับเงินคืนกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และตอนนี้นะคะเรามีโปรท้าร้อนจอง หนึ่งพัน ลดอีก หนึ่งหมื่น สำหรับลูกค้ากำลังมองหารถตอนนี้รีบๆเข้ามาเลยนะคะ ออกรถ สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทค่ะ ซื้อรถซื้อความสบายใจต้องซื้อที่นอบออโต้คาร์เท่านั้นค่ะ ซื้อรถที่เรานะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยเพราะเรามีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ หก เดือนหลังการขายนะคะ และยังมีการตรวจสอบมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าจุดค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ นอบที่มาพร้อมคุณภาพ ซื้อรถซื้อความสบายต้องที่นอบออโต้คาร์สนใจติดต่อเซลน้องอายได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง หก เก้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ตอนนี้มีโปรสิบ บาท อย่าลืมเข้ามานะ